สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพ้อกันอีกคือเก่าครับ ร้านปรีชาปั๊มน้ำเช่นเคยครับผม วันนี้หรือมื้อนี้ <laughs> เฮามาเบิงปั๊ม ยี่ห้ออิบาร่าครับผมเป็นปั๊มยี่ห้ออิบาร่าของอิตาลีครับผม อิบาร่าแต่ตอนนี้ปกติมันเป็นอีกรุ่นนึงเป็นรุ่นปั๊มหอยโข่งนะครับผมจะบ่มีตัวไดแป้มแบบนี้ อันนี้เพิ่นมีไดแป้มมาก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นปั๊มแต่งกันเป็นปั๊มออโต้เป็นปั๊มออโต้ ใส่ตามบ้านเท่านี้นะครับใช้ตามบ้าน ใช้ดันส่งขึ้นปั๊มอัดกำลังสูงก็ได้นะครับ ภาพแบบนี้อย่างเงี้ยเราก็ใช้ ถามว่า แบรนด์พวกนี้ดีไหมดี สิ่งเหล่านี้ดีอย่างนั้นนะครับผมแบรนด์ไหนก็ดีอย่างนั้นเนาะปั๊มน้ำก็ไม่ต้องไปนะครับผมแต่ อยู่ที่ว่า คุณลูกค้าจะชอบแบบไหนแต่ในความรู้สึกของปรีชาปั๊มน้ำก็ เท่าเทียมกัน ทั้งนั้นนะครับผมดีทั้งนั้นนะครับผมก็ไม่ เอ่ยถึงว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดีนะครับ มาวันนี้เรามาดูยี่ห้ออิบาร่าตัวนี้ ว่าลักษณะที่เขาส่งมานี้เป็นยังไง ผมลอง test น้ำลองอัดดูแล้ว ลอง test ดู รั่ว ตรงไหนครับรั่วซิงคอนี้นะครับ นี่มันจะรั่วมาจากตรงนี้ นะครับส่วน พี่ที่เขาส่งงานมาเขาบอกว่ามันรั่วตรงนี้ มันไม่ใช่ครับผมมันรั่วตรงซิงคอแต่มันก็ไหลย้อยมาตรงด้านหน้า คือพูดง่ายๆว่ามันไหลมาด้านหน้าเขาก็ไปมองว่าเป็นตัวนี้หัวแต่ไม่ใช่นะครับซิงคอรั่วนะครับ ดังนั้น เดี๋ยวจะพา มาดูวิธีการแกะวิธีการอะไรไงวิธีการซ่อมนะครับผมมาเปลี่ยนยังไงทำยังไงนะครับผม ปั๊มตรงนี้ หกเหลี่ยมใช้หกเหลี่ยมอย่างเดียวแล้วครับผมเพราะว่าน็อตอยู่ด้านข้างนี่เป็นหกเหลี่ยมนะครับ หมุนออกเลยครับเนี่ยหมุนตามเนี่ยครับ อุปกรณ์มีอะไรมั่งเราก็หา เนี่ยครับหมุนไปเลยครับผม น็อตที่เป็นน็อตสนิมพวกนี้จะยากหน่อยนะครับผม จะยากหน่อย ค่อยๆค่อยๆออกเพราะมันเป็นน็อตที่ เป็นเหล็กหล่อเหล็กหล่อพวกนี้ถ้าเกิดมันเป็นสนิมหรือมันเป็น เรียกว่ามัน คราบขาวออกมาเนี่ย เป็นพวกผงออกมาเนี่ย ตรงนี้จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่น็อตจะพาให้ขาดดังนั้นเราต้อง โซเนกพ่นไว้นะครับ ไปเดี๋ยวตามผมไปเลยครับจะรื้อชุดนี้ออก แล้วเราก็มาดูตรง แกนมอเตอร์เราต้องเปลี่ยนแม็กซินหรือสิ่งคอนะครับ ก็ผมก็ขอบคุณครับคุณลูกค้าแล้วก็พี่ๆทุกคนนะครับที่ให้กำลังใจบอกพี่ชาทำ YouTube ก็ เขาก็บอกหลายคนเขาก็ความรู้ แล้วก็ เขาผมก็เป็นคนเปิดเผยครับปรีชาปั๊มน้ำจะเปิดเผยว่า ขั้นตอนแบบไหนซ่อมแบบไหนวิธีการแบบไหนอย่างเงี้ยผมก็บอกไปหลายๆคลิปหลายๆข้อมูล หลายๆจุดที่บอกและแนะนำไป ก็บอกกับพี่ๆทั้งหลายนะครับว่าพอเป็นแนวทางแต่พี่คนไหนสนใจจะดูหรือจะศึกษาก็ได้นะครับดูตามคลิปแล้วก็พยายามศึกษาเอา บางทีผมจะไม่ละเอียดพอแต่ให้มองดูว่าหลักเกณฑ์ของผมเนี่ยคือใจน้ำใจเนี่ยก็คืออยากให้คุณเป็นตรงนั้น ผม มีคนโทรมาบอกว่าเดือดร้อนเรื่องน้ำตอนนี้น้ำไม่มีใช้เลยปรีชาปั๊มน้ำเนี่ย ซ่อมงานอยู่หน้างานอยู่เนี้ยปรีชาต้องไปก่อนเลยเพราะว่าเรื่องน้ำปรีชานี่ต้องรีบ เพราะว่าเราจะรู้เลยว่าขาดน้ำนี่มันลำบากครับผมจะเข้าห้องน้ำเข้าอะไรนี่ลำบากยิ่งมีคนแก่คนเฒ่านี้ปรีชานี่ไม่ได้เลยเพราะว่าชอบช่วยเหลือแบบนี้อยู่แล้ว บางคนไปยัง เฮียปรีชาเท่าไรเท่าไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดมีคนแก่เยอะๆมีคนแก่อย่างงี้ ปรีชามองแล้วบางทีที่ปรีชาไปทำให้เลยนะมีคนแก่ไปแก้ไขให้นะตรงจุดนั้นแต่ถ้าเกิดเปลี่ยนอะไร ปรีชาก็จะบอกว่าอะไรตัวนี้300 นะอะไรตัวนี้ 500นะผมก็จะบอก
ตอนนี้ก็ น็อต ถอดเสร็จเรียบร้อยนะครับผม
ผมไม่เอาแค่นั้น
เป็นน็อตหกเหลี่ยมนะครับ ทั้งหมดมี1 2 3 4ทั้งหมด มันจะเป็นคู่ครับผมมันจะจับคู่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 จับคู่จับคู่จับคู่ ทั้งหมด8ตัว4คู่ครับผม ร้อยถอดตรงไหนถอดตรงนี้นะครับผมมีรูด้านข้าง แล้วทีนี้ ถอดเสร็จ แกะ ชุดฝาหน้าเลยครับ ค่อยๆเคาะนะครับผมเพราะวันนี้จะเป็นสนิม ยากนิดนึงครับผม ต้องพ่นดักสนิมครับ ลำบากนิดนึงครับ สนิมกินเยอะ ในกรณีที่เราซ่อมเสร็จนะครับผม นะครับตอนนี้เทสน้ำอยู่นะครับ ให้ดูฝั่งนี้ เป็นปั๊มยี่ห้ออิบาร่านะครับผม ของอิตาลี อันนี้เทสน้ำอยู่นะครับผม นี่คือระบบ นะครับไอ้กล่องไม่รู้ไอ้กล่องยี่ห้ออะไรครับผม ครับ ข้อมือ นี่ปั๊มทำงานอยู่นะครับผม ก็มีหลายท่านเลยบอกว่า ปรีชาปั๊มตัวนี้เป็นไร ก็อยู่ที่บ้านก็ใช้ตัวนี้อยู่ ปั๊มตัวนี้ตัวตีที่เขาส่งมาซ่อมครับผมสิ่งคอรั่ว อยู่ใต้นี้นะครับ ยังไงก็รั่วครับผมเทสน้ำยังไงก็รั่วแต่ตอนนี้ซ่อมเสร็จเรียบร้อย ตอนนี้เปลี่ยนน้ำอันนี้คือทางน้ำออกนะครับผมสำหรับปั๊มพวก ใต้หอยโข่งนะครับ อันนี้คือทางน้ำออก อันนี้คือทางน้ำเข้านะครับ ด้านหน้าเป็นทางน้ำเข้านะครับ นี่ครับปั๊มเทส เสร็จแล้วครับผมคือปั๊มตัดแล้ว นี่ครับ ไม่มีหยดไม่มีอะไรแล้วนะครับอันนี้คือเปลี่ยนแม็กซินเรียบร้อยแล้วครับผมก็คือสิ่งคอนั่นแหละครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เทสน้ำ อย่างเรียบเลย นี่ครับ คุณอาจจะรู้ แต่ผมอาจจะรู้ไม่มากเท่ากับคุณแต่ก็อาจจะฟังว่าเล็กๆน้อยๆต่อเติมกันไปประดิษฐ์ประดอยกันไป ชาก็หวังว่าท่านทุกท่านและคุณลูกค้าทุกท่าน จะทำได้ตรงจุดนั้น ครับ ส่วนคนแก่คนเฒ่าคนใดก็ ถ้าเกิดมีคนหนุ่มคนสาวอยู่ตรงนั้นก็แก้ไขได้ก็แก้ไขได้ก็ให้คนแก่คนเฒ่าใช้น้ำได้ในเวลานั้นผมก็ดีใจแล้วครับ ส่วนคลิปนี้ ความมีบาร่าก็คือก็จะลำบากหน่อยนะในการซ่อมการแก้ไขสำหรับช่างมือใหม่นี้ก็คงจะยากหน่อยเพราะว่าปั๊มรถไฟโคนตัวนี้เป็นปั๊มหน้าหมูเป็นปั๊มหน้ายาว หลายใบพัดครับผม4ใบพัด5ใบพัดอย่างเงี้ยมันเยอะ การใส่การประกอบมันจะมีล็อกของเขา จะมีล็อกมีอะไรของเขานี้เยอะครับผมเทคนิคตรงนี้เยอะ แต่ต้องค่อยๆทำและใจเย็นอย่างปรีชาทำก็ค่อยๆพิจารณาทำเอานะครับ วันนี้คลิปสั้นๆเล็กๆน้อยๆก็ขอฝากไว้ให้กับ คุณลูกค้าและแฟน ในช่อง YouTube ของปรีชา ก็ไปเรียนรู้แล้วก็อาจจะเพิ่มเติมเล็กน้อย หรือถ้าเกิดมีข้อสงสัยไหนก็โทรมาปรึกษาปรีชาได้ครับ 0812922201 0812922201 หรือเบอร์หนึ่งนะครับผมเป็นมาตัวคอเช่นกันก็ 0632230699 นะครับ โทรมาปรึกษาได้ อยู่หน้างานอยู่ตรงไหนแก้ไขไม่ได้ก็โทรปรึกษาได้ครับผมปรีชายินดี ให้ความรู้ณตรงจุดนั้น เพื่อจะเป็นแนวทางชี้แนะให้กับท่าน ส่วนวันนี้คลิปดีๆขอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าก็ว่ากันใหม่ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย